นิทานอีสปเรื่องลาป่าและลาบ้าน ชายคนหนึ่งออกเดินทางไปยังหมู่บ้าน โดยมีลาบ้านเดินเทียมเกวียนแบกสัมภาระมาหนักอึ้ง ทันใดนั้นเองก็มีลาป่าตัวหนึ่งเดินผ่านมา จึงพูดกับลาบ้านว่า โธ่ เจ้าช่างน่าสงสารเหลือเกิน ทำไมเจ้าถูกใช้เยี่ยงทาสเช่นนี้ ดูสิ แบกของมาเต็มเกวียนคงหนักน่าดู เมื่อเปรียบเทียบแล้วข้าสบายกว่าเจ้าเยอะ ข้าอิสระที่จะไปไหนมาไหน และที่สำคัญข้าไม่ต้องทำงานหนักด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ข้าทนได้ เพราะนายมีบุญคุณต่อข้า คอยปกป้องข้าเสมอจากอันตรายต่างๆ ถึงจะต้องแลกกับความเหนื่อยยากบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่นายก็ไม่เคยปล่อยให้ข้าอด
ขณะที่ลาบ้านพูด มีสิงโตตัวหนึ่งออกล่าเหยื่อ เมื่อมันเห็นลาบ้าน มันไม่กล้าเข้าไปตะครุบ เพราะกลัวคนขับเกวียนที่มีปืน แต่เมื่อเหลือบมองไปเห็นข้างๆ เห็นลาป่าตัวหนึ่ง มันจึงรีบวิ่งตะปบลาป่าทันที ลาป่าสู้ไม่ไหวเลยตกเป็นอาหารของสิงโต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การตอบแทนพระคุณที่ผู้มีบุญคุณย่อมได้รับความรัก ความเอ็นดู